ส่วนใหญ่ผม
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ผม
ถ้าอยากรู้ว่าเออถ้าทุกวันเนี้ยความนิยามความเป็นเข้มมุกอะสำหรับคืออะไรสำหรับเราสองคน
มิตรภาพที่ดี ใช้คำว่าอะไรอ่ะ
ซึ่งเรามันมัน มันมันเป็นคนในบ้านไปแล้วอะ
คือมัน ใช
นึกออกไห่มเป็นคนแบบในบ้านไปแล้ว ซึ่งบางทีเราก็อาจจะมองข้ามเพราะความสนิท
อืม
อืม
เราอาจจะมองไม่เห็นในในในบางอารมณ์ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ชิดเรามากๆ แต่เมื่อไหร่ที่เราแบบอ่อนแอเราเราจะเห็นเขาอยู่เสมออะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่ มันเลยแบบให้คำนิยามได้ยาก เพราะเราก็อยู่กันแบบนี้มาแบบนานแล้ว
เนาะ
ไม่หายหรอกครับเข้มมุกไม่หายไปจากกันหรอก
เนาะซีรีส์กลับมาแฟนๆก็ยังฟินยังจิ้นกับเข้มมุกได้อยู่เหมือนเดิม
ความเป็นเข้มมุกอยู่
ใช่ค่ะแต่ว่าจะเจอเราในในรูปแบบใหม่เราอาจจะไม่ได้มากันหวานเจี๊ยบเราอาจจะมากันในแนวแบบ
อืม งาน ที่ที่ดุดัน
อ่า เออมาอีกแนวหนึ่งเป็นเป็นเคมีใหม่ๆจะไม่ได้มาแบบหวานเจี๊ยบจะเป็นความน่ารักในอีกแบบหนึ่งแทน อาจจะแข็งแข็งใส่กันหน่อยใด
อ่า อ่ะอยากให้พี่เข้มพาดหัวพี่หน่อย ข่าววันเนี้ย
พี่ต้องพลาดยังไง
พี่ต้องพาดอะไรบ้าง
ๆพาดีๆนะ
หัวไม้หายหาเจอแล้วใช่ไหมครับ เช้าโชว์สำนักงานใหญ่สำนักข่าว
ตัวย่อดอ
ขโมยอักษรย่อ
ดอเด็กดอเด็กดอเด็ก
อักษรย่อดอเด็ก ขโมยไมค์ ของอีกสำนักข่าว เกือบมีการจิกหัวตบ
ไม่ใช่ จิกทำไมจริง
ขอบคุณค่ะพี่จะเอาอันนี้ไปพาดหัวจริง
ไม่วันนั้นเนี่ยพาดหัวข่าวหนึ่ง
เอาสองคนกล้องพี่นะคะมือถือนะคะหนึ่งสองอีกทีนะคะหนึ่งสองขอบคุณค่ะ
ก็พี่ต่อนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
โอเคกล้องนี้ต่อ ขวัญถ่ายเผื่อพี่ด้วย
ขอกล้องนี้ต่อนะ
คุณชอบคุณชอบ
มันถิ่นใครถิ่นมันนะนะ
อ่ะกล้องช่องวันเหมือนกันปะกล้องช่องวันค่ะ อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
กล้องนี้หน่อยนะคะกล้องนี้แป๊บนึงนะคะ
เล่นแบบเล่นสามร้อยอ่ะระยะ
กล้องช่องวันกล้องช่องวันทางโน้นหน่อยนุ่น
หมดแล้ว เหนื่อยแล้วแค่นี้ก็เหนื่อย
เรื่องดีๆก็ตามมา
จริงเหรอ
เขาเดินเดินมาจิกอย่างนี้เลยว่าแบบไปดูนะ
ขอบคุณครับ
โอเคไหมคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ คือวันนั้นน่ะคุยกันสามเรื่องได้แค่เกริ่นหัว
เขากันหัว
ไม่จบสักเรื่อง
เข้มมุกเชิญค่ะ